มาก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ห้วยขวางนะครับ พบกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official อยู่กับ
อุ้ยหน้าแหล่ลายหน้าแหล่ลาย
ครูเต้ยนะครับ วันนี้เราจะมาขอพรนะ
โทรศัพท์มึง แสงเข้าแค่หน้ามึงเหรอ
หมอ มันก็เข่าเบิดได้หลัง
ไม่เข้าหน้ากูเลยวะ
วันนี้เราจะมาขอพรจาก องค์ท่านนะครับ พระพิฆเนศ ดีนะแม่คนไม่เยอะ
ไปมาใส่วัดไง โอ้ยหน้ายังไงอะ
แม่ก็หันใส่ไฟหน่อยดิ เมื่อกี้เมื่อกี้คนจีนบอกว่าเหมยอยู่เหมยอยู่แล้วไม่มี
ไปหาบูชาพวงมาลัยอะไรหน่อยไป
แม่แกะมาลัยหกสิบบาท
แก่เลยเหรอ
แกะเลย สามใบ แล้วก็หยอด
โอเคไป มันก็โอนไม่ได้ป่วยใจ
<laughs> ไม่ มันไม่มีโอนอยู่แล้ว
ธนาคารก็สลวนทิ้ง
นั่นแหละ สาธุ สาธุ
แล้วก็เทียนปะ
นี่ไง อันนี้กี่เล่มครับพี่
เล่มเดียวเหรอ
เล่มเดียว แล้วก็ทูบ
อุ้ยมาเป๊ะเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้มันเป็นแฝดอ่ะนับปะ
ครูก็เอาอันใหม่สิ
เออคุณนับได้แบบคนกล้ามันห้า
มืออยู่ มืออยู่ หนูอยากถ่ายอันนี้ก่อน นี่นะคะครูเต้ยกำลัง ขอพร วันนี้เราก็มาเดินห้วยขวางกิน ข้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็ มาไหว้พระพิฆเนศด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไหว้ก่อนนะคะ ปุ๊บ Amazing ไหมแม่เมื่อกี้
เอาไปสิ อุ้ยควายมากอีดอกขอพรอะไรขนาดนั้นเลย
โอมคิดถึงนะ คิดถึงโอมอ่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่อินเตอร์บอกโอมให้หน่อยว่าอามคิดถึงมาก
มันดูดวงแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ติป
ๆ ทุกคนขนาดวันนี้ยังไม่ได้เลย
เออ
วันนี้ไม่ได้ติปสักบาท เราก็ไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้คือเรา
หรือไปกินข้าวแกงบิ๊กบ๊อบม่วงไหม มึงว่าไง
ชมพูไปเลย
เออว่ะ
วันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกคนมองหน้าเราแปลก
เซอร์ไพรส์ป้าบิ๊กบ๊อบม่วงแล้วก็มาจุกติดติบม่วง
ๆเซอร์ไพรส์ สรุปจะไปไหมหล่ำสุ่มเลงอ่ะ
มีเงินไหมล่ะ
ก็มีไง
เงินโอนไม่ได้แหมไม่มีเงินแล้วซื้อเสื้อพันสามเกือบไม่มีเงินจ่าย
อีอาร์มีพันสามพอดี
อีอาร์มีเงินพันสามพอดีอีอาร์โอนหมดเลย
<laughs> อุ้ยพี่อินเตอร์บอกอีโอมโอนเงินมาให้หนูใช้หน่อย บอกพี่โอมโอนตังมาให้ใช้หน่อยเงินหมดแล้ว
โอบอกว่าโอก็ไม่มีเหมือนกัน
<laughs> ไม่มีแล้วกินเซเว่นฉ่ำ
เออ ทำไมไม่พากันกินทำไมไม่พากันซื้อข้าวแกงกินจะได้ประหยัด
ไม่แล้ววงเขาก็เลี้ยงอันนี้อยู่ไม่ใช่หรอ เลี้ยงข้าวต้มอยู่ไม่ใช่หรอปิงซูอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่มีเงินแล้วพาทำไมไม่พากันไปซื้อข้าวราดแกงกินจะไปซื้อเซเว่นทำไม
เออเซเว่นมันอย่างน้อยก็สองละสามคาบละสองสามร้อยอ่ะ
มันเปลืองแล้วซักผ้าด้วยนะคะอย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้นะคะ รู้ค่ะทุกอย่างจะทำทุกทุกอย่างจะทำวันที่สิบห้านี่รู้ค่ะ
<laughs> ทุกทุกอย่างจะเรียบร้อยวันที่สิบห้าหรอ
แมนกาแฟก็จะพอดีพอยอดเพชรกอยอย่างทั้งสิ้น
เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรกินอีกทุกคน
เราซักผ้าฉันที่ตากก่อนวันนี้เราซื้อน้ำยา
เพราะว่า
ไปเยอะๆแล้วก็ไปซัก
เราไปไหว้พระพิฆเนศมาแล้ว เราก็กินข้าวมาแล้ว แต่เราอยากกินของหวานอะไรที่มันแบบ ล้างปากเราอะไรเงี้ย
ไม่ใส่มันก็ไม่ไม่หอมดิ เฮ้ยจุ่มไหมจุ่มไหมแม่
แม่เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย ในหกอันเนี้ยในหกอันเนี้ยมันจะมีอันหนึ่งที่เป็นเป็นอัน
อุ้ยพันสองเอง หนูได้หนูได้อันนี้นะที่เขาเอามาให้หนูอะ
หรอ
ใช่ที่เป็นตุ๊กตานี้ไง อ๋อคุณไม่เอาล่ะเวอร์ชั่นใหม่ก็มีนะพันสามโอ้ยไม่มีตังค์
มันเอาเงินใส่โอนล่ะพอเงินซื้อ
โอ้
ทีนี้ชวนซื้อก็ซื้อนี่เงินโอนก็ไม่ได้เขาเอธนาคารหนาลาบริษัท
<laughs>
เรียนบาทนะ
ครูอยากกินเคฟไปซื้อเคฟ
ใส่ กินนาราหรอ
กินเคฟนารานาราเคฟกระเทย
ไปเต้นเลย
<laughs> ไม่ได้หรอแม่
แต่งหน้าแรงไปหรอ ขนตาไม่ถอดเลยหรอ
ไม่ห่อ นี่อะไรอ่ะ แม่นน ระวังรถนะแม่ ทุกคนเราอยากกินเคฟนะคะ
อธิษฐานอย่างเขาบอกบางๆกับลูกเขามีผัวแล้ว
ผู้ใดอธิษฐานระวังรถ
ก็ไม่ไปสักทีดอก ปลาหมึกอร่อยนะ มันแพงว่ะ
ครูเอาอะไรเอาไหม เอาไหมอยากกินไหม เอา
น้องอาร์มอยากกินกล้วย
เอา